เอาล่ะนะครับ วันนี้เราจะมาสอน ทำ game pass ใน map PLS DINATE นะครับ เอาละครับแป๊บนึงนะรอนิดนึงอ่ะเคยเข้า หน้าเกมมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับตามของ Roblox นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มเติมไปเลยนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าสร้างสรรค์นะครับ นี่นะครับกดไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรง3ขีด ตรงคำว่าข้างข้างกับคำว่าเฮานะครับ แล้วก็ให้กดอันที่2นะครับ ที่เป็นรูปภาพนี่แหละครับ แล้วก็ ให้กด รูปบ้าน2ครั้งครับ แล้วก็ให้เรา กดตรงคำว่า3ขีดนะครับ กดตรง3ขีดครับ แล้วหาคำว่า pass นะครับ นี่นะครับผมกดเข้ามาเลยครับ แล้วก็กดตรงปุ่มสีฟ้านะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แล้วถึงเราขอเลือกรูปก่อน นี่ผมได้รูปมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์อะไรก็ได้เลยครับ ตรงเนมนี้นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อ game pass เรานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์มันเลยดี อันนี้ไปแล้วกันนะ พิมพ์ประมาณนี้ไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างให้เรากด อะไรก็ได้นะ พิมพ์อะไรก็ได้เลยนะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ผมพิมพ์มั่วๆไปเลยกัน แล้วก็กดตรงปุ่มสีฟ้านะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับอาจจะช้านิดนึง ช้าจังอะ นี่นะครับโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า game pass เรายังขายไม่ได้นะครับ ให้เรากดไปที่ game pass ที่เราสร้างนะครับ แล้วก็กดตรง3ขีดนะครับ แล้วก็กดอันที่2นะครับ ต้องรอโหลดนิดนึง ครับ ก็เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ให้เรากดเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งราคา game pass เราตั้งมันสักเท่าไหร่ดี ตั้งสักเท่าไหร่ดีวะ คิดก่อน ขอคิดก่อนว่าจะต้องเท่าไหร่ เอาสัก35แล้วกันชม เอา35แล้วกัน สัก35ครับ แล้วก็กดตรงปุ่มสีฟ้าครับ แค่นี้เราก็จะได้ game pass แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรากด ตรง map ไปเลยนะครับ มันดูว่าเราจะได้ game pass จริงไหมครับ มันก็ต้องได้จริงแหละแต่ถ้าไม่ได้นี่ผมสอนเพื่ออะไรก่อน เอาละนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ PLS DINATE นะครับ นี่นะครับให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราก็จะได้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ Goodbye.